และนี่นะคะก็คือชื่อฟาร์มของเราเอง ทุลักทุเลฟาร์มสลัวนะคะ และนี่ก็คือบรรยากาศที่เรากำลังทำความสะอาดห้องนอนนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะก็มาทำความสะอาดพื้นนะคะ ก็น่าจะเสร็จภายในวันนี้นะคะสำหรับพื้นนะคะ ก็เหลือบริเวณหน้าต่างนะคะที่ยังไม่เสร็จนะคะ ถ้าเสร็จวันไหนก็น่าจะย้ายมาอยู่วันนั้นนะคะ และนี่ก็คือ บรรยากาศอยู่ที่หน้าฟาร์มนะคะ เราจะทำเป็นที่นั่งเล่นหลังจากที่เราเลิกงานมานะคะ ก็จะมานั่งเล่นอยู่ตรงนี้นะคะ ก็เราดูนะคะว่ามันจะเป็นยังไง มันจะออกมาเป็นยังไงนะคะ และนี่ก็คือบรรยากาศตอนเย็นนะคะ หน้าฟาร์มของเราเองนะคะ รอบๆฟาร์มก็ดูนะคะ ก็มีที่ติดถนนนะคะ มีที่ถ่ายรูปเยอะอยู่นะคะ ซึ่งมันเป็นบรรยากาศที่หลายๆคนอยากที่จะมาอยู่นะคะ และตัวเราเองก็อยากที่จะอยู่เช่นกันนะคะ และนี่ก็คือบริเวณนะคะที่สวนของเรานะคะ ที่หน้าฟาร์มของเรา ชื่อฟาร์มของเรา ทุลักทุเลฟาร์มสลัวนะคะ ใครเห็นก็พากันขำนะคะ ชื่อนี้จะอยู่ได้จริงๆหรออะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งเราเองก็คิดว่าจะอยู่ได้ นี่ก็คือเราเอาไฟมาติดข้างหลังแล้วนะคะ ก็เหลือทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วก็เพิ่มเติมอีกนิดหน่อย ฝากติดตามด้วยนะคะ